เจ็ดปีก่อนทำอะไรกับเมย์ พิชญ์นาฏไว้ย้อนแหวกอกผู้กำกับโจ้วีรกรรมยาวเป็นหางว่าว เคยถึงขั้นทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าวิงวอนขอแต่งงานด้วยแต่กลับผุดปัญหามากมายตามมาเป็นกระบะกระบุงจนต้องจบความสัมพันธ์หวานชื่นแบบไม่สวยงามสำหรับเมย์ พิชญ์นาฏกับผู้กำกับโจ้เมื่อเจ็ดปีก่อนซึ่งเรื่องดราม่าครั้งนั้นเมื่อย้อนดูแล้วนักแสดงสาวเจออะไรมาบ้างกว่าจะพ้นขุมนรกน้ำตาตกมาตั้งเท่าไหร่ กลายเป็นข่าวที่ประชาชนคนไทยกล่าวขานกันเป็นวงกว้างถึงความโหดเหี้ยมราวกับปีศาจร้ายในคราบเจ้าหน้าที่ที่กระทำต่อผู้ต้องหาอย่างไร้ความปราณีจนถึงแก่ความตายไม่สามารถออกมาพูดเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองได้เลยกับพฤติกรรมป่าเถื่อนของผู้กำกับโจ้หรือพลตำรวจเอกทิติสารที่ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายนาย จับผู้ต้องหานำถุงมาคลุมเพื่อเรียกเงินเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาคนนั้นเสียชีวิตสุดสลด และจากการกระทำสุดเหี้ยมเกรียมของผู้กำกับโจ้ทำให้แฟ้มลับไม่เป็นคดีที่เกือบถูกลืมไปเมื่อเจ็ดปีก่อนถูกย้อนปัดฝุ่นขึ้นมากลางส่องดูพฤติกรรมเลวร้ายที่เขาเคยทำไว้กับเมย์ พิชญ์นาฏอดีตคนรักที่เคยคุกเข่าขอแต่งงานแต่เรื่องราวความรักก็ถูกพับลงกลางคันหลังจากนั้นไม่นาน เพราะฝ่ายผู้กำกับโจ้ถูกแฉว่าเคยเข้าพิธีวิวาห์มาแล้ว ต่อมาไม่นานเมย์ พิชญ์นาฏได้ทำเอาวงการบันเทิงร้อนระอุเมื่อเธอตัดสินใจโพสต์แฉแหลกแหวกไส้ผู้กำกับโจ้หลังตำรวจหนุ่มพยายามตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ไม่สำเร็จนักแสดงสาวยังเผยในโพสต์อีกว่าถูกสะกดรอยตามหลายครั้งพร้อมทั้งฟาดสารวัตรโจ้อย่างดุเดือดกรณีดิสเครดิตเธอหลังมีบุคคลปริศนาออกมาโพสต์ทางเฟซบุ๊กพาดพิงว่ากล่าวสาวเมย์สารพัดโดยอ้างว่าหวังปอกลอกหลอกตำรวจหนุ่มให้ออกรถหรูซื้อนาฬิการาคาหลายล้านให้ซึ่งในตอนนั้นสาวเมย์ได้โพสต์ข้อความปฏิเสธทันควันว่าไม่เคยมีพฤติกรรมปอกลอกใครสิ่งที่เล่าลือกันทุกอย่างไม่จริง แต่วีรกรรมตามล่าของฝ่ายชายก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นซึ่งฝ่ายเมย์เองก็เจ็บช้ำถึงกับโพสต์ภาพข้อความพาดพิงอยู่เป็นเวลานานเช่นเธออาจเป็นคนเลวในสายตาใครต่อใครแต่สำหรับฉันเธอจันไรกว่าใครทุกคนอีกทั้งเธอยังเคยโพสต์ด้วยว่าเมย์ไม่มีอะไรจะไปสู้กับเขาหรอกนะคะเมย์ไม่มีอาวุธเมย์มีแต่ความจริงและประจักษ์พยานที่ยืนยันได้ว่าเขาพูดโกหกและมั่นใจว่าสู้ได้แน่นอน สุดท้ายถ้าจะมีคนผิดก็คงเป็นเมย์เองที่ หนึ่ง คนเตือนแล้วแต่ไม่ฟัง สอง มั่นใจว่าเอาผู้ชายคนนี้อยู่คงเปลี่ยนนิสัยเขาได้ สาม ยังเชื่อเสมอว่าเขารักเราจริง เมย์เลือกรักคนผิดจริงๆ วันนี้เสียใจ ขอบคุณทุกกำลังใจและขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านจะพ้นขุมนรกแห่งนี้มาได้สาวเมย์ต้องจมกับคราบน้ำตามานานเท่าไรแต่ถึงยังไงตอนนี้สาวเมย์ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความรักอันหวานชื่นจนใครๆต่างอิจฉาเธอเอามากๆ